จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมคาดเดาไว้นะครับว่าคุกกี้โซนิกจะเลื่อนนะ แต่ที่จริงนะครับโดนทาง dev แกงนะครับ คือมาพร้อมกัน สาม ตัวเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาส่งอัปเดตรายการนะครับ อัปเดต patch ประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยาครับ นี่ครับอัปเดตใหม่อัปเดตแรกนะครับเป็น collabo CookieRunKingdom นะครับ X Sonic นะครับ การ collabo นะครับของ Cookie Run Kingdom X Sonic นะครับจะเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับการอัปเดตครั้งนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบหก ตุลานะครับ โอ้โห ถือว่า หนึ่ง เดือนเลยครับเพื่อนๆ <laughs> มาพูดถึงกิจกรรมแรกนะครับ เป็นกิจกรรม Green Hill ของ Sonic นะครับ จะเปิด Green Hill นะครับของ Sonic นะ ให้ผู้เล่นสามารถร่วมสนุกได้นะครับ ในเวลากิจกรรม collabo นะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับ นี่ครับ มาถึงคุกกี้พิเศษนะครับ เป็นคุกกี้โซนิกนะครับ special นะครับ คุกกี้โซนิกนะครับ เป็นคุกกี้สายซุ่มโจมตีนะครับ special นะครับ ที่มี skill โจมตีนะครับ Sonic Speed Dance นะครับ และละเอียด skill นะครับ จะม้วนตัวพุ่งชนนะครับ ด้วยความเร็วสูงนะ เพื่อกระแทกศัตรูนะครับ และเด้งอย่างออกต่อเนื่องนะครับ และสร้างความเสียหายกลับมานะครับ รวมทั้งเพิ่มความเร็วการโจมตีของเพื่อนทั้งหมดนะครับ ผมว่าทีมตีไวถูกใจสิ่งนี้นะ <laughs> เอาไป combo กับทีมตีไวได้นะครับ คุกกี้ตัวที่สองนะครับ จะเป็นคุกกี้เทลนะครับ เป็นเทล special เหมือนเดิมนะครับ ความสามารถนะครับคุกกี้เทลนะครับ เป็นคุกกี้สายซุ่มโจมตีนะครับ ระดับ special นะครับ ที่มี skill โจมตีนะครับ Tail Speed Dash นะครับ ละเอียด skill นะครับ ม้วนตัวเป็นวงกลมครับ และพุ่งชนเหล่าศัตรูนะครับ แล้วก็เด้งอย่างต่อเนื่องนะครับ และสร้างความเสียหายครับกลับมานะครับ เมื่อกลับสู่พื้นดินนะครับ จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ให้แก่ผองเพื่อนนะครับ ทั้งหมดนะ อีกตัวหนึ่งเพิ่มความเร็วนะครับ อีกตัวหนึ่งเพิ่มพลังป้องกันนะ ถือว่าน่าใช้อยู่นะครับเนี่ย แต่ผมชอบคุกกี้โซนิกมากกว่านะ เพราะว่าโซนิกนะครับ มันจะเพิ่มความเร็วโจมตีแก่เพื่อนนะ มาพูดถึงตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผม spoil อัปเดตจากคลิปที่แล้วนะ เป็นเพิ่มคุกกี้นะครับกระต่ายบนดวงจันทร์นะครับ ระดับ epic นะครับ คุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์นะครับ จะเป็นสายป้องกันนะ และละเอียด skill นะครับ แปลงร่างเป็นกระต่ายยักษ์นะครับ ขนมตกยักษ์นะครับ แล้วก็กระโดดอย่างไวนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับให้แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ ส่วนศัตรูที่ได้สัญลักษณ์นะครับ จะไม่สามารถต่อสู้ได้นะ และตกลอยไปนะครับ เพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่เพื่อนทั้งหมดด้วยนะครับ โดยเอฟเฟกต์ฟื้นฟูนะครับ มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ตามสัญลักษณ์ของต๊อกนะครับ เวลาน้องกระต่ายใช้ skill นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดตนะ เดี๋ยวมาดู skill ของน้องกระต่ายกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ มันจะกระโดดเป็นสัญลักษณ์ต๊อกนะครับ นี่ครับ โจมตีศัตรูนะ ผมว่าจะโจมตีได้เยอะเลยนะครับ นี่ แล้วก็เวลาโจมตีศัตรูนะครับ เกิดสัญลักษณ์ต๊อกนะครับ มันจะฟื้นฟูเลือดให้แก่ทีมด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นฟื้นฟูพลังชีวิตนะ ก็น่าใช้อยู่นะครับสำหรับน้องกระต่ายนะ แต่ที่ผมสนใจคือคุกกี้โซนิกมากกว่านะครับ ผมว่าโซนิกนี่คือมาประดับทีมตีไวได้เหมาะนะครับ เพราะมันเพิ่มความเร็วการโจมตีให้แก่คุกกี้ทั้งหมดในทีมด้วยนะ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มาอ่านเพจคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับก่อนจะจบคลิปนะครับผมก็จะตัดไปการเปิดตัวของน้องกระต่ายแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
한 올의 보름달, 내 입에도 보름달, 한 입에 떡 두 개, 세 개. 음, 너무너무 맛있죠? 응? 참을 수 없어. 또 주세요. 떡 먹을 거야. 쪽 하나 주면 안 잡아먹게. 제 맞는 거 보름달다. 보름달다 다 주세요. Cookie Run Kingdom 떡 먹을 생각하면 가슴이 꿀떡꿀떡해. 뻥 하나 줄까?